เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมถุงเท้าวิ่งเอ่อบางทีมันถึงแพงกว่าถุงเท้าปกติ แล้วมันมีดีอะไรขนาดนั้น วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เริ่มกันที่ความแตกต่างข้อแรกเลยนะครับ คือเรื่องเนื้อผ้ากับการระบายอากาศ อันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ คือถุงเท้าวิ่งเนี่ยเขาออกแบบมาให้ระบายเหงื่อและความร้อนได้ดีกว่าเยอะเลย
เพราะว่าเวลาวิ่งเท้าเราเหงื่อออกเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การที่ถุงเท้าระบายได้เร็วเนี่ยมันช่วยให้เท้ารู้สึกแห้ง สบาย ลดความชื้น ซึ่งไอ้ความชื้นนี่แหละค่ะตัวดีเลยทำให้เสียสีง่าย เกิดปัญหาผิวหนังได้
อ๋อ ครับครับ
ประเด็นเรื่องระบายเหงื่อเลยสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะฝ่าเท้าเป็นจุดที่เหงื่อออกเยอะ การที่ถุงเท้าแห้งเร็วก็จะช่วยลดความร้อนสะสมได้ดี ป้องกันปัญหาผิวหนังจากการเสียดสีตอนเปียกๆได้เลย
เข้าใจเลยครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องการลดการเสียดสี อันนี้เกี่ยวเนื่องกันเลย
ใช่ค่ะ เนื้อผ้าถุงเท้าวิ่งมักจะลื่นกว่า อย่างพวกที่มีส่วนผสมของไนลอนหรือว่าไลครา
อือฮึ
ซึ่งการลดเสียดสีนี่สำคัญมากนะคะ เพราะวัสดุที่มันลื่นๆหน่อยเนี่ย มันจะช่วยลดโอกาสเกิดตุ่มน้ำพองได้
ครับผม
หรือบางทีก็ช่วยเรื่องเล็บดำได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่วิ่งไกลๆ ที่มีการเสียดสีซ้ำๆบ่อยๆ
อ่า แล้วก็มีเรื่องรองรับแรงกระแทกด้วยใช่ไหมครับ สังเกตว่าตรงส้นเท้าปลายเท้ามันจะหนากว่าส่วนอื่น
ใช่ค่ะ มีการบุเสริมความหนาเฉพาะจุด
ครับ
นอกจากนี้นะคะ ความกระชับก็เป็นอีกเรื่องที่เอ่อสำคัญมากๆ ถุงเท้าวิ่งเนี่ยเขาจะมีไซส์ระบุชัดเจนเลย ไม่ใช่free size เหมือนถุงเท้าแฟชั่นทั่วไป
อ๋อ แบบ S M L หรือตามเบอร์รองเท้าไปเลย
ใช่ค่ะ ทำให้มันพอดีกับเท้าเราจริง ๆ ไม่เลื่อนไม่ย่นไปกองในรองเท้า ซึ่งไอการย่นนี่ก็ทำให้เสียดสีได้อีกเหมือนกัน
ครับผม
บางรุ่นนี่ถึงกับใช้ผ้าแบบ compression ช่วยพยุงกล้ามเนื้อ เพิ่มการไหลเวียนเลือดด้วยซ้ำไปค่ะ
โอ้โห มีขนาดนั้นเลย แล้วเรื่องความทนทานล่ะครับ เห็นว่าทนกว่าถุงเท้าทั่วไปด้วย
ทนกว่าเยอะค่ะ เพราะใช้วัสดุดีกว่า บางรุ่นนี่ใช้เส้นใยคอดูราที่ปกติเขาใช้ทำพวกอุปกรณ์ทหารเลยนะคะ
โอ้โห คอดูราเลยเหรอครับ
ค่ะ ก็คือเน้นความทนทาน ใช้งานได้นาน ไม่ย้วยง่าย ๆ แม้จะซักบ่อยๆ ซึ่งมันก็หมายถึงประสิทธิภาพที่คงที่ด้วยค่ะ
อืม ถึงจะมีเทคโนโลยีเยอะแยะ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังเบาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น้ำหนักเบาก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญทำให้นักวิ่งรู้สึกคล่องตัว
ทีนี้มาดูเรื่องประเภทกันบ้างครับ หลักๆ เลยคือแบ่งตามความยาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีหลายระดับเลย
เริ่มจากสั้นสุดๆ ที่เรียกว่า no show อันนี้คือแทบไม่เห็นขอบเลย
ค่ะ บางทีก็จะมีแถบผ้ายื่นขึ้นมานิดนึงตรงด้านหลังข้อเท้า หรือแถบซิลิโคนเล็กๆ ไว้กันเสียดสีเรียกว่า no show tab
อ๋อ ครับครับ ถัดมาก็เป็น low cut หรือไมโครอันเนี้ยขอบจะอยู่แถวแถวๆข้อเท้า
ค่ะ แล้วก็มี quarter หรือ mini crew สูงขึ้นมาอีกหน่อย เหนือข้อเท้า
ครับ แล้วก็ crew อันนี้จะยาวเหมือนถุงเท้าทำงานทั่ว ๆ ไปประมาณน่องส่วนล่าง
ใช่ค่ะ และยาวสุดก็คือ Knee High หรือ Over the Calf พวกนี้มักจะเป็นถุงเท้า compression ยาวถึงใต้เข่าเลย
โห มีหลายระดับจริง ๆ นอกจากความยาวแล้วยังมีเรื่องความหนาอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ แบ่งตามความหนาได้อีก อย่างเช่น light cushion อันนี้ก็จะรองรับแรงกระแทกได้ดี แต่ก็ยังบางอยู่
อืม
หรือถ้าต้องการบางสุดๆเลยก็มี ultra light cushion ค่ะ อันนี้เน้นความบางเบา ให้ความรู้สึกเหมือนเท้าเปล่า เย็นสบาย ไม่กินพื้นที่ในรองเท้าเลย
น่าสนใจมากครับ มีตัวอย่างเทคโนโลยีเด่น ๆ ในถุงเท้าวิ่งไหมครับ อย่างที่เห็นในบทความมีพูดถึงแบรนด์ Feetures รุ่น Elite ที่มีระบบ Sock Lock ตรงเนี้ยอันเนี้ยมันคืออะไรเหรอครับ
อ๋อ Sock Lock เนี่ยค่ะ คือเขาจะใช้แถบผ้ายืดที่มีแรงกดเฉพาะจุด ตรงบริเวณอุ้งเท้าเราพอดี
ครับ
เพื่อให้ถุงเท้ามันโอบกระชับเท้า ไม่ขยับไปมาในรองเท้า ลดสาเหตุหลักของการเสียดสีเลยค่ะ นอกจากนั้นเขาก็มีเส้นใย iWick ที่ช่วยระบายเหงื่อได้เร็ว แล้วก็ออกแบบปลายเท้าไร้ตะเข็บ The Perfect Toe ลดการระคายเคืองตรงนิ้วเท้าได้ดีมากๆ
โห ละเอียดมากเลยครับ แล้วรุ่น High Performance เอช พี ล่ะครับ ที่บอกว่าเหมาะกับการออกกำลังกายหลายประเภท อันนี้มีอะไรเด่นๆบ้าง
รุ่น เอช พี นี่จะเน้นความสมดุลค่ะ คือให้ทั้งการรองรับแรงกระแทกแล้วก็ความสบาย มีการเสริมความหนาตรงส้นเท้าปลายเท้าเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีเทคโนโลยีอย่าง Snug Fit Trim ที่ใช้ไลคราช่วยให้ถุงเท้ามันเข้ารูปเท้าพอดี
ครับผม
แล้วก็มีการออกแบบส้นเท้าเป็นรูปตัว Y หรือ Y Heel Construction อันนี้ช่วยให้ถุงเท้ามันเกาะส้นเท้าดีขึ้น ไม่เลื่อนหลุดง่ายๆค่ะ ทั้งหมดก็เพื่อให้เราวิ่งสบาย เคลื่อนไหวได้มั่นใจ
ฟังดูแล้วมีประโยชน์เยอะเลยนะครับ คำถามคือ แล้วเมื่อไหร่ที่เราควรจะเริ่มลงทุนกับถุงเท้าวิ่งดีๆ สักคู่ล่ะครับ
อืม จริง ๆ ถ้าเป็นมือใหม่มาก ๆ เพิ่งเริ่มวิ่ง อาจจะลองใช้ถุงเท้าธรรมดาไปก่อนก็ได้ค่ะ ลองดูว่าเราชอบวิ่งจริงจังแค่ไหน
ครับ แต่ถ้าเริ่มวิ่งสม่ำเสมอแล้ว หรือว่าเริ่มไปลงงานวิ่งตามรายการต่างๆ แล้วเนี่ย การลงทุนซื้อถุงเท้าวิ่งดีๆ ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ